สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะชวนทำขนมหวาน ทำง่ายๆ แต่อร่อยมากๆเลยค่ะ ก็คือเต้าส่วนข้าวโพดนะคะ เต้าส่วนข้าวโพดมีอยู่สองส่วน คือตัวขนมและน้ำกะทิราด มาดูวัตถุดิบว่ามีอะไรบ้างค่ะ มาดูก่อนนะคะ ก็คืออันดับแรกคือข้าวโพดต้มสุกฝานบางๆ สามถ้วยตวง น้ำสะอาด แปดร้อยมิลลิลิตร น้ำตาลทราย หนึ่งถ้วยตวง แป้งข้าวโพด สามช้อนโต๊ะ แป้งเท้ายะม่อม หนึ่งช้อนโต๊ะ ถ้าใครมีแป้งมันก็ใช้แป้งมันได้นะคะ แต่วันนี้ครูจะใช้แป้งข้าวโพด น้ำสะอาดครึ่งถ้วย ใบเตย สามใบ มัดเป็นก้อนแบบนี้ ต่อไปกะทิที่ราดขนม น้ำกะทิ หนึ่งถ้วยตวง เกลือป่น ครึ่งช้อนชา แป้งข้าวโพด หนึ่งช้อนโต๊ะ อ่ะ พร้อมแล้วเรามาลงมือกันเลยค่ะ ใช้หม้อเนี่ยนะคะ ใส่น้ำลงไป เรายังไม่เปิดไฟนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาล ลงไป คนให้ละลายค่ะ เปิดนะ เปิดไฟเลยค่ะ น้ำไปใส่ใบเตยไปต้ม คนให้น้ำตาลละลายแล้วก็น้ำเดือด เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำตาลก็ละลายหมดแล้ว เราก็มาผสม แป้งข้าวโพดกับแป้งเท้าน้ำเดือดแล้ว เราก็ตักใบเตยออกค่ะ แล้วก็ใส่แป้งเนี่ยลงไป แป้งจะต้องคนนะคะ ไม่ให้เขานอนก้น แล้วก็ต้องเทตอนน้ำเดือดๆ เหตุที่ใช้แป้งเท้ายายม่อมร่วมด้วย เพราะว่าแป้งเท้ายายม่อมเนี่ยจะมีความใส นะคะ แล้วก็แป้งข้าวโพดนี่เขาก็จะเหนียว หนืด ได้พอดี ไม่เหนียวมากนะคะ เนี่ยอย่างนี้ หมดเลยนะคะ เมื่อแป้งเขาสุกแล้วก็จะมีก็จะเป็นเงา สวยแล้วเราก็ใส่ ข้าวโพดลงไปเลยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เราซื้อข้าวโพดนึ่งหรือข้าวโพดต้ม มาจากตลาดแล้วเราก็ทำหรือซื้อข้าวโพดมาต้มเองนึ่งเองก็ได้ แต่เราซื้อที่เขาต้มมาแล้วมันก็รวดเร็วแล้วก็สะดวกสบาย คิดอยากกินเต้าส่วนเราก็ ทำเองได้ใช้เวลาก็ไม่นาน นะเนื่องจากข้าวโพดสุกแล้ว น้ำตาลสุกแล้ว จึงไม่ต้องต้มนานนะคะ ให้เราเข้ากันดีแล้วเราก็ ปิดแก๊สได้ เนี่ย เป็นอันเสร็จตัวขนม เดี๋ยวครูจะยกลงก่อนนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำ น้ำกะทิราดขนม ตั้งหม้อบนเตา ยังไม่เปิดแก๊สนะคะ ครูจะใช้น้ำกะทิเนี่ย มาผสมกับแป้ง เพื่อให้เขาละลายก่อนนะคะ ต้องเป็นน้ำเย็นนะคะ ก็ใส่ลงไป และ เกลือ แล้วครูก็จะเปิดไฟนะคะ เปิดแก๊ส ไฟอ่อนๆ คนให้เกลือละลาย แล้วแป้ง ก็อย่าให้นองก้นนะคะ คนตลอด ไฟอ่อนค่ะ แค่แป้งสุกนะคะ ไม่ต้องให้เขาเดือดมาก เดี๋ยวกะทิจะแตกมัน พอแป้งสุกนะคะ ก็จะเหนียวหนืดขึ้น อ้าว เราก็ปิดแก๊ส เป็นการเสร็จสิ้นในการทำขนมวันนี้ ทีนี้เราก็ มาจัดถ้วยเสิร์ฟเลยค่ะ อืม ตักเสิร์ฟเลยค่ะ สวยด้วย หอมใบเตย แล้วก็ตักน้ำกะทิราด นะคะ ใครชอบ มัน ใครชอบกะทิเยอะๆ แล้วก็ตักเยอะๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เต้าส่วนข้าวโพด พร้อมเสิร์ฟค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมชิมนะคะ เดี๋ยวครูจะชิม อร่อย หวานมัน ข้าวโพดก็หวานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็หอมน้ำใบหอมใบเตย อร่อยมากค่ะ เต้าส่วนข้าวโพด ที่ครูนำเสนอวันนี้คงมีประโยชน์และนำไปประยุกต์ใช้ได้ กรุณากดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืม Subscribe ติดตามเมนูดีๆที่ครูจะนำมาเสนออีกนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ